หน่วยการเรียนรู้ที่ 1 เรียนรู้เกี่ยวกับร่างกายของเรา อวัยวะภายนอก เรื่องตำแหน่งของอวัยวะภายนอก นักเรียนคะ ทราบหรือไม่ว่าอวัยวะภายนอกคืออะไร ติ๊กตอกติ๊กตอก มีใครตอบคุณครูได้บ้างคะ มีไหมเอ่ย ถ้าไม่มี ต่อไปคุณครูจะพานักเรียนไปดู ภาพของอวัยวะภายนอกกันนะคะ ตามมาเลยค่ะ ให้นักเรียนดูภาพที่ปรากฏในแต่ละภาพคืออวัยวะใด ภาพที่ 1 ลองสังเกตดูนะคะว่ามันคืออวัยวะใด 2 ภาพที่ 3 4 5 6 มีทั้งหมด 6 ภาพนะคะ นักเรียนสามารถบอกคุณครูได้ไหมคะว่ามันคืออวัยวะใด ได้ไหมคะ ได้ใช่ไหมคะ ถ้าได้เดี๋ยวเรามาตอบพร้อมกันนะคะ ภาพที่ 1 อะไรคะ ตาใช่ไหมคะ ภาพที่ 2 หู ภาพที่ 3 อะไรคะ ใช้ดมกลิ่นและหายใจ จมูก ภาพที่ 4 ปากและฟัน ภาพที่ 5 มือและนิ้วมือ ภาพสุดท้าย คือ ขาและเท้าใช่ไหมคะ นักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ 1 ของครูเมย์เก่งมากค่ะ แสดงว่านักเรียนก็สามารถตอบคำถามครูได้แล้วใช่ไหมคะว่าอวัยวะภายนอก หมายถึงอะไร นักเรียนคะ สิ่งที่อยู่ภายนอกร่างกายของเรา เรียกว่า อวัยวะภายนอก อวัยวะภายนอกคือ อวัยวะของร่างกายที่เราสามารถมองเห็นได้และจับต้องได้ ได้แก่ ศีรษะ หู ตา จมูก ปาก แขน นิ้วมือ เท้า เป็นต้น ต่อมาเรามาดูตำแหน่งของอวัยวะกันนะคะ ตำแหน่งของอวัยวะภายนอก นักเรียนทราบไหมคะว่า ระหว่างผู้ชายกับผู้หญิง มีตำแหน่งของอวัยวะที่แตกต่างกันหรือไม่ คำตอบคือ ไม่แตกต่างกันนะคะ มาดู ตำแหน่งของตา ตามีอยู่ด้วยกันสองข้าง ตำแหน่งของตาอยู่ตรงไหนคะ อยู่บนหน้า ใช่ไหมคะ อยู่บนใบหน้า มีตาดำและตาขาว ตำแหน่งของหู อยู่ข้างศีรษะด้านละหนึ่งข้าง ด้านซ้าย และด้านขวา ผม ตำแหน่งของผมอยู่ข้างบนสุดใช่ไหมคะ จมูก ตำแหน่งอยู่ตรงไหนเอ่ย ตั้งอยู่ตรงกลางใบหน้า ระหว่างตาทั้งสองข้าง ใช่ไหมคะ ต่อไปปากและฟัน ปากและฟัน ตำแหน่งอยู่ ข้างล่างจมูกใช่ไหมคะ แขน มือ และนิ้วมือ คือส่วนที่ยื่นออกมาจากปลายแขนมีสองมือ มือแต่ละข้างมี5นิ้ว ใช่ไหมคะ ต่อไป ขา เท้าและนิ้วเท้า เป็นส่วนที่อยู่ล่างสุดของร่างกาย มีนิ้วเท้าและเล็บยื่นออกมา5นิ้ว เช่นเดียวกับนิ้วมือ นี่คือตำแหน่งของอวัยวะภายนอกนะคะ ที่เราสามารถมองเห็นได้ ว้าวว้าวว้าว ใครเอ่ย ครูเมย์เองค่ะ นักเรียนคะนี่คือร่างกายภายนอกของคุณครู กิจกรรมนี้คุณครูอยากให้นักเรียนช่วยกันตอบนะคะว่า ดาวแต่ละดวงบอกตำแหน่งของอวัยวะใดบ้าง นักเรียนสังเกตดูนะคะว่าจะมีดาวอยู่ล้อมรอบตัวของคุณครู มีทั้งหมดกี่ดวงคะ ช่วยกันนับดู 1 2 3 4 5 6 7 8 9 มีทั้งหมด 9 ดวง ตำแหน่งของดาวดวงที่ 1 นักเรียนดูนะคะ สังเกตดูว่า มันคือตำแหน่งของอวัยวะใด ตอบได้ไหมคะ เฉลย ผม และศีรษะใช่ไหมคะ ดาวดวงที่ 2 นักเรียนดูดาวดวงที่ 2 ดูไปที่ลูกศรนะคะ ชี้ไปที่อวัยวะใดคะ ตำแหน่งของอวัยวะใด คำตอบคือ ตา เก่งมากค่ะ ต่อไป ดาวดวงที่ 3 ปากและฟันใช่ไหมคะ ดาวดวงที่ 4 อะไรเอ่ย หู ดาวดวงที่ 5 แขน ดาวดวงที่ 6 จมูก ดาวดวงที่ 7 มือ และนิ้วมือใช่ไหมคะ ดาวดวงที่ 8 ขา และดาวดวงสุดท้าย ซึ่งเป็นตำแหน่งของอวัยวะที่อยู่ข้างล่างสุดของร่างกายนะคะ คำตอบคือ เท้านั่นเอง เก่งมากค่ะ นักเรียนตอบได้หมดใช่ไหมคะ ไม่ยากเลยใช่ไหมคะเด็กๆ ต่อไปคุณครูมีการบ้านให้นักเรียนได้ฝึกทำกันด้วยนะคะ ไปดูการบ้านกันดีกว่า การบ้าน ให้นักเรียนนำชื่ออวัยวะภายนอกที่กำหนดให้เขียนเติมลงในช่องว่างให้ถูกต้องนะคะคำที่คุณครูกำหนดให้ คำที่หนึ่งคือ อ่านได้ไหมคะ จมูก ต่อไปคำที่สองคือคำว่า แขน 3 ผม 4 มือ 5 ศีรษะ 6 หู 7 ตา 8 นิ้วมือ 9 ขาและเท้า 10 ปากและฟัน มีทั้งหมดกี่ข้อคะ 10 ข้อนะคะ ให้นักเรียนไปวาดภาพตัวเองนะคะ รูปภาพตัวเองแล้วโยงเส้นเหมือนตัวอย่างนะคะ ไปที่ตำแหน่งต่างๆนะคะ มีทั้งหมด กี่ตำแหน่งคะ 10 ตำแหน่ง 10 ข้อนะคะ เมื่อนักเรียนวาดรูปเสร็จแล้ว นะคะ ให้นักเรียนเอาคำที่คุณครูกำหนดให้นะคะ ไปเติมลงในช่องว่างให้ถูกต้องนะคะ ยากไหมคะเด็กๆ คุณครูเชื่อว่า นักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ 1 ทุกคน เก่งกันทุกคนและสามารถทำการบ้านคุณครูได้เต็มทุกข้อแน่นอนนะคะ เดี๋ยวเรามาอ่านพร้อมกันอีกครั้งนะคะคำที่หนึ่งคือคำว่า จมูก 2 แขน 3 ผม 4 มือ 5 ศีรษะ 6 หู 7 ตา 8 นิ้วมือ 9 ขาและเท้า 10 ปากและฟัน เก่งมากค่ะ ให้นักเรียนเขียนเติมลงในช่องว่าง เสร็จแล้วฝึกอ่านกันด้วยนะคะ ขอบคุณนักเรียนทุกคนที่ตั้งใจเรียน อย่าลืมส่งการบ้านคุณครูนะคะ ป.1 ที่รัก สำหรับวันนี้ครูเมย์ขอตัวก่อนนะคะ เดี๋ยวพบกันใหม่ในชั่วโมงต่อไป สวัสดีค่ะ